สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมานำวิธีการลบ extension หรือส่วนขยายใน Google Chrome ที่เราควรรู้นะครับต้องบอกว่าเจ้า extension หรือส่วนขยายเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เป็นเครื่องมือตัวช่วยใน Google Chrome แต่บางคนนะครับโหลดมาใช้งานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โดนอยากจะลบออกทำยังไง เรามาดูขั้นตอนการลบตรงนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการลบนะครับ extension หรือส่วนขยายใน Google Chrome ง่ายๆกันครับก่อนอื่นต้องบอกว่าส่วนขยายนะครับเราจะเห็นในส่วนตรงนี้แถบบาร์ตรงนี้เห็นไหมครับนี่เป็นส่วนขยายเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนิดนึงซูมเข้าไป นี่คือส่วนขยายนะครับซึ่งเวลาเราจะลบนะครับตรงนี้นะครับมุมตรงนี้นะให้เราไปดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือส่วนขยายนะครับเป็นรูปในส่วนของเหมือนจิ๊กซอว์นะครับเอาเมาส์ไปแตะตรงนี้นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วมันจะมีในส่วนของหัวข้อปรากฏขึ้นมานะครับก็คือตัวจัดการส่วนขยายนะครับให้เราไปติ๊กตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกเลยครับว่าส่วนขยายไหนที่เราไม่ต้องการนะครับอย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟจะเอาตัวแปลภาษาออกตรงนี้นะกดนำออกครับ กดนำออกปุ๊บก็เป็นการถอนการติดตั้งนะครับซึ่งถ้าเกิดอันไหนที่เราไม่ต้องการให้กดนำออกเท่านั้นเองครับเราก็สามารถลบในส่วนของ extension ส่วนขยายที่ไม่จำเป็นออกแล้วครับ และนี่ก็คือวิธีการลบ extension นะครับส่วนขยายใน Google Chrome นะครับง่ายๆด้วยตัวเองนะครับเป็นเทคนิคดีๆที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน Google Chrome อยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ